สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางปะโอนทุกท่านครับมีคนออกมาหลุดอีกแล้วครับสิครับนะ มีคนออกมานั่งหลุดฟาดงวงฟาดงาย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ FC ครับมีคนออกมานั่งหลุดนะครับนั่งหัวเราะเยาะเย้ยนะครับนะ แป้งนะครับนะ ออกมานั่งเยาะเย้ยแป้ง FC ครับแล้วก็ยังออกมานั่งเยาะเย้ยคนในครอบครัว นะครับว่า ถ้าเราเป็นแม่นะเราจะไม่ทำอย่างนั้นกับลูก นะถ้าเราเป็นนะ เรามีลูกคนเดียวนะเราก็อยากจะให้สะดุ้ง ในนิทานเรื่องนี้นะครับ ได้ดีแล้วเราก็จะไม่ทำแบบนั้นกับน้องสะดุ้งคือเหมือนว่าแม่ตัวเองอ่ะเหมือนว่ายายอ่ะ เหมือนออกมากระแนะกระแหนยายอ่ะคำพูดอีดำเนี่ยในนิทานเรื่องนี้คือมันแสบสวงนะ ถ้าทุกท่านลองฟังดีๆเหมือนมันแสบสวงนะมันเหมือนมันว่าแม่ตัวเอง นะว่าแม่ตัวเองอ่ะเคยทำงี้กับมันมันจะไม่ทำงี้กับลูกมัน ดูดิครับท่านครับดูครับดูฝ่าใจคอเลาะร้ายของคน ดูสิ่งที่มันกระทำทุกท่านเห็นหรือยัง วันนี้ครับ เป็นวันที่นะครับ เป็นวันที่ดำออกมานั่งหลุดพูดนะครับออกมาว่างว่าแม่ตัวเอง ออกมานั่งว่านู่นนี่ตัวเองทุกท่าน คืออะไรอ่ะสงกรานต์นะเนี่ยนี่สงกรานต์นะครับ คือ ออกมานั่งหลุดพูดอย่างนี้ได้ยังไงผมไม่เข้าใจครับทุกท่าน ครับผมไม่เข้าใจว่าเฮ้ย ออกมานั่งกระแนะกระแหนแม่ตัวเองครับทุกคน กับน้าไหลนะครับว่า แม่เนี่ยว่ายายเนี่ย นะเคยทำอย่างนี้กับมัน นะ เคยทำอย่างนี้กับมัน แล้วมันก็ไม่จะไม่ทำอย่างนี้กับลูกมัน คือไม่จำเป็นมันต้องไปกระแนะกระแหนลูกมันก็ได้กระแนะกระแหนแม่มันก็ได้ นะครับ ผมดูทรงแล้ว ผมดูทรงแล้วแบบ ใช้ไม่ได้ทุกคน นะ ไม่โอเคเลยอ่ะผมเห็นแล้วแบบไม่มีความสำนึกเลยอ่ะ นะครับไม่มีความสำนึกความเป็นแม่คนเลย ออกมาแซะแม่ตัวเองมึงจะแซะน้าไหลมึงก็แซะไปเข้าใจปะ เมื่อวานนะคะเราไปเล่นสงกรานต์นะคะพอดีเราไปเล่น สงกรานต์ตรงนี้พอดีเมื่อวานก็อยากจะเอาไปด้วยนะแต่ว่าเขาเขียนป้ายว่าห้ามเอาสัตว์เข้า คือดำเนี่ย คำพูดคำจามันกระแนะกระแหนเก่งแล้วก็สตอแหลอะตอแหลอะพูดง่ายคือตอแหลเลยดีกว่าในนิทานเรื่องนี้ นะครับนี่ครับหลุดแล้วครับออกมาด่าแม่ตัวเองแล้วนะครับออกมาหลอกด่าแม่ตัวเองว่าเราเป็นแม่คนเราจะไม่ทำอย่างนั้นกับลูกเรา ผมถามว่ายายไปทำอะไรกับมึง ฮะดำ ยายไปทำอะไรกับมึง มึงตอบกูสิ ว่ายายไปทำอะไรกับมึง นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิครับ คือวันนี้เหตุการณ์วันนี้คือดำค่อนข้างที่จะเก็บทรงไม่อยู่ ผมเข้าใจนะมันโดนหลายๆเหตุการณ์บีบเข้าไป เรื่องป่าไม้ด้วยตอนนี้หลายช่องก็โจมตีกันเรื่องป่าไม้ป่าไม้ป่าไม้จนทำให้มันเนี่ยเสียทรง บวกกับน้าไหลเนี่ย <coughs> ได้ส่งหลักฐานเพิ่มมันแค้นน้าไหลครับ มันแค้นน้าไหลที่มันส่งหลักฐานให้กับป่าไม้มันแค้นน้าไหลที่น้าไหลส่งหลักฐานให้กับป่าไม้มันแค้นมากๆครับตอนนี้ มันรู้ว่ามันต้องในอนาคตมันต้องติดคุกมันรู้ครับมันก็เลยแค้น นะ มึงจะว่าน้าไหลมึงจะอะไรมึงก็ว่าไปมึงไม่สมควรที่จะมากระแสะกระแสะแม่มึงเอง เข้าใจไหมว่าฉันมีแม่ถ้าฉันเป็นแม่คนฉันจะไม่ทำอย่างนี้กับลูก และฉันจะไม่มีวันทำอย่างนี้กับสะดุ้งในนิทานเรื่องนี้ เรามีลูกคนเดียวอุ้ย มึงมีลูกคนเดียวเหรอ ลูกสองคนล่ะ แล้วลูกที่เคยออกไปคนหนึ่งล่ะ3 คนนะมึงไม่ใช่มีลูกสองมึงไม่ใช่มีลูกคนเดียวนะ แล้วมึงพูดอย่างนี้น้องตุ๊กตาเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ เรามีลูกคนเดียวแล้วน้องตุ๊กตาไม่ใช่ลูกมึงเหรอถึงเขาจะไม่อยู่แล้ว อย่างน้อยก็ควรที่เอาไว้ในใจ เข้าใจป่ะ ก็ควรที่จะเอาไว้ในใจมึงพูดอย่างเงี้ยน้องตุ๊กตาเขาเสียใจสินะครับทุกท่าน คือ เรามีลูกคนเดียว นะเราจะไม่ทำให้ลูกเราอย่างนั้น เราจะไม่ทำให้ลูกเราอย่างนั้น นะ นะครับ คือผมงงมากเลยว่าผู้หญิงคนนี้ อย่างที่พวกเราคิดกันนะครับว่าในใจเขามีแต่ความอาฆาตแค้นคนในครอบครัว แม้กระทั่งแม่ตัวเองก็ยังไม่วายที่ต้องไปแซะเขา มึงไม่พอใจแป้งมึงก็เล่นแป้งไปจริงป่ะ กูเข้าใจว่ามึงโกรธแป้ง เรื่องที่แป้งเอาหลักฐานให้กับป่าไม้ที่จะเอามึงเข้าคุกกูเข้าใจ จริงมาแต่มึงก็ต้องยอมรับด้วยว่ามึงทำผิดจริง ในเมื่อมึงทำผิดจริงมึงก็ต้องยอมรับผิดไปดำ เข้าใจป่ะในเมื่อมึงทำผิดจริงมึงก็ต้องยอมรับสิ่งที่มึงทำมึงอย่าไปแถ อย่าไปดิ้น มันยิ่งดิ้นเนี่ยมันยิ่งมัดตัวมึง นะครับ มันยิ่งดิ้นเนี่ยมันยิ่งมัดตัวมึง นะตอนนี้เรื่องป่าไม้นะครับดำไม่กล้าพูดเลย เนื่องจากโล้นสั่งไม่ให้ดำพูด โล้นสั่งเลยครับไม่ให้ดำพูด นะครับ ตอนนี้ดำเลยไม่กล้าพูดถึงเรื่องป่าไม้เห็นไหมครับ นะครับเมื่อวานไอ้โล้นมาพูดเรื่องป่าไม้เมื่อวานไอ้โล้นมาพูดถึงเรื่องป่าไม้ก็แสดงความโง่เห็นไหมครับ โง่ นะครับมันบอกว่าเป็นทนายมันไม่รู้ว่าที่มันผิดหรือไม่ผิด มันก็เลยทำหนังสือขอความเป็นธรรมเข้าไปดูดิครับทุกท่าน ดูมันดิครับ นะครับ และล่าสุดออกมาชมทนาย ออกมาชมทนาย ว่าทนายดีอย่างนั้น ทนายของเราดีอย่างนั้น ทนายของเรามีหลายทีม ถ้าคนดีจะมีทนายตั้งหลายทีมทำไม ถ้าคนไม่ทำผิดอ่ะ คนมันไม่ชั่ว ในนิทานเรื่องนี้ นิทานนะครับ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะ ถ้าคนมันไม่ชั่ว คนมันไม่ผิดอ่ะทุกท่าน ผมถามว่ามึงจะต้องมีทนายหลายชุดทำไม แต่นี่คนมันทำเลวเยอะไง มันก็เลยมีทนายเยอะ มีทนายหลายทีม เข้าใจปะ เออ นะครับ เพราะมึงทำเลวทำชั่วไปเยอะไงครับ มึงเลยอะไรสิ เลยมีทีมงานทนายเยอะ คนมันไม่ทำชั่ว ไม่ทำเลวอะ ทนายไม่เยอะขนาดนั้นหรอก นะครับ ฝากให้คิดพิจารณาด้วย นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่าน ผมบอกเลยนะครับว่า ดำพลาดมากที่ออกมาด่าแม่ตัวเอง ออกมาแซะแม่ตัวเอง ผมบอกเลยว่าดำพลาดมากๆเลยนะครับ แล้วหลายๆคนอะที่ไปฟังกันอยู่อะรู้สึกยังไง ออกมากระแนะกระแหนแม่ตัวเอง ออกมาแซะแม่ตัวเอง ทุกคนรู้สึกยังไง ดีใจเหรอ สนุกเหรอ ที่เห็นอีดำออกมาด่าแม่ตัวเอง แซะแม่ตัวเอง พวกคุณคิดกันยังไง ไปสนับสนุนคนแบบนี้กันเหรอ ฮะ ไม่พอใจไหล ที่ไหลเอาหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่ โกรธแต่ทำอะไรไหลไม่ได้ ทำอะไรไหลไม่ได้ครับ โกรธไหลครับ แต่ทำอะไรไหลไม่ได้เลย นะครับ ก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วย นะ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ วันนี้มันทำให้พวกเราตาสว่างขึ้น มันทำให้พวกเราได้เห็นอะไรชัดมากขึ้น คนคนนี้ไม่รักพ่อแม่เลย เป็นคนตัดพ่อแม่ครับ พ่อแม่ไม่ได้ตัดมันนะครับ อีบานบอกว่าพ่อแม่ตัดมันออก แต่จริงๆไม่ใช่ครับ อีดำเป็นคนตัดพ่อตัดแม่นะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะครับ โอเคครับ ย้ำครับเป็นเพียงแค่นิทานครับ ท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่สามครับผมไม่ขอรับผิดชอบนะครับ